นี่ค่ะ ได้เลิกแล้วนะคะ ตัวใหญ่มาก เราจะจับปลาไปปล่อยกัน โอ้ตัวนี้ใหญ่อะไปแล้ววุบวุบโอ้โห อุ้ยใหญ่มากเลยตัวนั้น
โอ้โห เหี้ยมันเลอะเลย ว่าต้องหาอะไรมาปิดอะ
อุ้ย จับเลยลูก ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ฝั่งเนี้ย อืม อะไรเอ้าตักเลยลูก เอ้าตักเลย <laughs> โอ้
ทำ challenge ก็ด้วย ทำ challenge แล้วก็มาถ่ายตรงนี้
โห น้องมิลิน ได้กี่ตัวแล้วลูก น่าเลย
ยิงไปเร็วมา
<laughs>
ยิงเดี๋ยวมันช้ำใจตายหมดลูกมา ได้หนูใช้มือจับได้ไหม
โอ้โห โอ้โห
มาเห็นตัวใหญ่ก็เลยสงสัย
ขอให้เจ้าอยู่รอด
ไม่ลงไปตัว
ตัวไม่เท่ากัน
ถ่ายรูปเพื่อไปยิ้ม
โอ้โห ปลาที่บ้านเรานะคะ วันนี้เราจะเอาโอ้โห
ตัวนี้ใหญ่ที่สุด
โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่ที่สุด
เดี๋ยวนี้เราจะเอาไปปล่อยนะคะ กลับคืนสู่ธรรมชาติ ใช่ไหมคะมิลิน
ยิ้มพอแล้วลูกไม่เอา
โอเคเดี๋ยวป้า